อายืนฟัน อดิน Good morning ตื่นได้แล้ว <laughs> ตื่นได้แล้ว ไม่ไปโรงเรียนบ่ ไปอยู่ ไปเยี่ยวเด้อ เยี่ยวแล้วลูกไป Good morning สวัสดีค่ะ ไปเยี่ยวไปลูกไป ไปเด้อไปเยี่ยว
ฮัลโหล ทุกคนสวัสดีค่ะ เช้าวันนี้เราก็ตื่นแต่เช้ามากเลย เบลตื่นตั้งแต่หกโมงแล้วนะทุกคนตื่นมาแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันอะไรเรียบร้อยแต่งนงแต่งหน้าให้มันแบบเสร็จสรรพพี่ๆจะได้ไม่ตกใจเพราะว่ายามเช้าหน้าสดอืมปลายังอายนะจ๊ะ <laughs> บอกเลย วันนี้สดยิ่งกว่าปลาค่ะ ถ้าได้หน้าสดเนาะเราก็ไม่อยากให้ทุกคนตกใจเบลก็เลยจัดเมคอัพมาก่อนหนึ่งกลุ่มแล้วเราก็มาปลุกลูกนะทุกคนปลุกน้องอดินตั้งแต่เจ็ดโมงเลยนะ เพราะว่าต้องเตรียมตัวแล้วก็ทานอาหารเช้าเล็กน้อยแล้วก็เดินทางไปที่โรงเรียนนะทุกคนถ้าเข้าโรงเรียนแล้วก็จะเป็นอย่างนี้มันมันต้องได้ตื่นแต่เช้า แต่คือน้องอดินก็ปลุกไม่ยากนะทุกคนบอกว่าอยากจะพาไปโรงเรียนอย่างเงี้ยน้องก็รีบตื่นขึ้นมาเลยเพราะว่าชอบไปโรงเรียนมาก มันมีเพื่อนเล่นน่ะ คือตั้งแต่อยู่มาสองขวบสามขวบอย่างเงี้ยคือตั้งแต่รู้จักว่าตัวเองอ่ะเล่นเป็นแล้วก็อยากมีเพื่อนเล่น คือโหยหาการมีเพื่อนเล่นมากเพราะว่าอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมล่ะไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วพอนี้พอได้ไปโรงเรียนทุกคนวันแรกอ่ะที่เบลไม่ได้ไปส่งน้องอดินนะมีแต่พ่อบ้านไปส่งเบลก็ถามนางว่าเออเนาะลูกเป็นยังไงเวลาลูกไปโรงเรียน คือลูกนางก็บอกว่าลูกก็วิ่งเข้าไปในห้องเลย แล้วก็ไม่สนใจฉันเลยฉันก็ได้แบบยกมือบายบายแค่นั้นจบ ลูกก็ไม่ได้ว่าอะไรอาวรณ์คือไม่ร้องไห้เลยแบบไม่กลัวด้วยซ้ำว่าที่จะไปโรงเรียน น้องก็เดินเข้าไปเล่นกับเพื่อนเลย แล้วคุณครูก็บอกว่า น้องสบายมากแบบกินได้ปกติแล้วแต่ว่ามีวันแรกที่มาก็คือกินซุปเข้าไปแล้วก็อ้วกเพราะว่าน้องอดินไม่ชอบซุปไงทุกคนไม่ชอบซุปเลย ถ้าจะกินซุปก็คือตอนที่ป่วยเท่านั้น แต่พอหลังๆมาคุณครูก็เลยบอกว่าเอ่อต้องทำแบบเอาขนมปังทาชีสให้น้องอดินกินทุกวันแล้วก็ไข่ต้มอย่างเงี้ยให้ให้กินอยู่แต่ว่าถ้ามีมีเมนูซุปก็จะแยกไว้ให้อดินต่างหากไม่ไม่ให้อดินกินซุปเพราะว่าอ้วกทุกคน วันนี้เบลก็เลยทำอ่าไข่ใส่ขนมปังเดี๋ยวจะทำแซนด์วิชเป็นใส่กล่องไปให้น้องอดินด้วยเนาะเพราะว่าเป็นคนกินเก่งมากคิดว่าที่โรงเรียนก็คงจะให้กินแค่ขนมปังทาชีสอย่างเดียวเบลก็เลยเอาขนมปังอ่ะใส่ไข่ดาวเนี่ย ทำเป็นแซนด์วิชอย่างเงี้ยนะทุกคนก็คือใส่กระเป๋าใส่กล่องให้น้องอดินทุกวันเลย น้องอดินก็ไปโรงเรียนวันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะทุกคนไปโรงเรียนจะครบอาทิตย์แล้วก็เป็นวันที่สี่แล้ว แต่ว่าก็ไม่มีปฏิกิริยาที่ว่าไม่อยากไปเลยคือสนุกสนานที่ได้ไปโรงเรียนและชอบไปโรงเรียนมากๆเบลเองตอนเป็นเด็กเบลก็ชอบไปโรงเรียนนะทุกคนเบลว่าได้ไปเล่นกับเพื่อนมันสนุกอะคือเราก็ไปเล่นไงคือไปโรงเรียนอะความรู้นะไม่ค่อยเอาหรอกเพราะว่ายังไงก็เอาไก่แลกออกค่ะคือเราไม่ค่อยมีแบบ ไอ คิว ดีขนาดนั้นทุกคนคืออยากไปเนี่ยก็คืออยากไปเล่นกับเพื่อนอย่างเดียวเพราะว่าหนึ่งอยู่บ้านน่ะเราอยู่กับตากับยายใช่ไหมแล้วตากับยายก็คือทำไร่ทำสวนทำนาอย่างเงี้ยก็คือทำงานอยู่ตลอดเวลาเราก็เลยแบบเห็นพอได้อยู่บ้านนะคุณตาก็จะใช้ให้เราทำนู่นทำนี่คือมันขี้เกียจอะทุกคนแล้วเราก็อยากอยากไปเล่นกับเพื่อนแต่ไม่ค่อยได้ไปนะไม่ค่อยได้ไปแต่ถ้าไปโรงเรียนนู่นไปจะตื่นตั้งแต่ตีห้านู่นรีบไปโรงเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าทั้งที่มันไม่มีใครไปเลยเบลก็ไปรอเพื่อนอยากจะเล่นกับเพื่อนนะทุกคนอยู่บ้านแล้วแบบทำแต่งานเนาะเราก็ขี้เกียจนะก็เลยแบบชอบไปโรงเรียนมากๆน้องอดินก็คงจะเหมือนกันกับเบลอะคืออยู่แต่บ้านอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมเล่นแต่กับน้องมันก็คงจะเบื่อนะพอได้ไปเจอเด็กๆคนอื่นบ้างแล้วแบบมันก็สนุกสนานแล้วก็อยากไปโรงเรียนทุกคนนี่แหละเบลก็ตื่นมาจัดกระโปรงกระเป๋าอะไรเรียบร้อยเนาะทุกคนเมื่อคืนเนาะพ่อบ้านนางคงจะเหงานอนอยู่คนเดียว สองสาม วันเนาะไม่ค่อยได้คุยกับใคร เมื่อคืนเนี่ยตื่นขึ้นมาใช่ไหมตอนเช้าเบลก็เลยเห็นว่าที่นอนมาวางอยู่เห็นแต่พ่อบ้านนอนแบบหน้าอยู่หน้าทีวีเพราะทุกทีนางจะนอนพื้นไม่ได้ถูกไหมนางก็จะไปนอนบนเตียงนางบอกว่านางนอนพื้นนางปวดหลังถ้าถ้าโลกนี้ไม่มีเตียงผัวเบลก็ตายก่อนเพื่อนนะจ๊ะนางก็ชอบนอนเตียงมากกว่าแต่ถ้าทะเลาะกันหรือไม่ทะเลาะกันนางก็จะชอบไปนอนเตียงแล้วคราวนี้เมื่อคืนเบลก็เห็นนางนอนอยู่หน้าทีวีตื่นขึ้นมาเอ้าก็จะคืนหอดกูคักเนาะ <laughs> เอาจนเอาที่นอนมาปูนอนหน้าทีวีทุกคน <laughs> ไม่รักให้มันยังไงก่อน วันนี้เบลก็จะพาทุกคนไปดูโรงเรียนของน้องอดินนะทุกคนว่าบรรยากาศยามเช้าที่โรงเรียนของน้องอดินเป็นยังไงบ้าง คือน้องอดินไปโรงเรียนประมาณสี่วันแล้วเบลยังไม่ได้ไปส่งลูกเลยทุกคนวันนี้ก็เลยจะออกโรงสักหน่อยว่าจะไปส่งลูกเนาะก็แต่งตัวให้น้องอนามัดพงมัดผมให้สวยงามเนาะใส่ทรงใส่ชุดน้องอนาก็คิดว่าตัวเองจะได้ไปโรงเรียนนะทุกคนแต่ไม่ใช่ คือเราจะไปส่งน้องอดินด้วยกันนี่แหละ แล้วเบลก็จะแวะไปซื้อของมาทำกับข้าวด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าอยากกินส้มตำแล้วก็ไก่ทอดน้ำปลาคือยังไม่เคยทำไก่ทอดน้ำปลาให้ทุกคนในครอบครัวกินเลย ก็เลยอยากจะลองเบลเองก็ยังไม่เคยทำนะทุกคนก็อยากจะลองทำดูว่าเบลไป research ดูแล้วในอินเทอร์เน็ตเมื่อคืนนี้ว่ามันต้องทำยังไงบ้างเนาะแต่คือ เห็นแล้วแบบมันทำไม่ยากเลยมีแค่น้ำปลา มีอะไรไม่รู้เออมันไม่ใส่เยอะอะทุกคนมันใส่ไม่เยอะแล้วเราก็ทำง่ายๆเนาะก็อยากจะกินทอดไก่ส้มตำเนาะ เราก็เดินทางออกมาจากบ้านนะทุกคน ถนนที่จะไปโรงเรียนน้องอดินตรงวันนี้ก็คือรถติดมากๆเลยเบลมันติดอยู่ช่วงทางโค้งช่วงหนึ่งเนาะก็คือรถติดมากๆ แต่พ่อบ้านพาอ้อมมาในซอกในซอยมันจะได้รถไม่ติด เพราะตอนเช้าคนก็เร่งรีบไปทำงานกันนะทุกคน คนบางทีก็พักอยู่ที่นี่แล้วไปทำงานที่ในตัวเมืองหลวงของเตหะราน เพราะว่าหนึ่งในเมืองหลวงของเตหะราน ค่าเช่าค่าบ้านอะไรเงี้ยแพงมากทุกคน แต่แถวบ้านเบลอ่ะมันราคาแบบค่อนข้างแบบห้าสิบห้าสิบมันไม่แพงมากเนาะ เราก็ขับรถมาถึงที่หน้าโรงเรียนน้องอดินนะทุกคน โรงเรียนที่เบลพาทุกคนมาดูนั่นแหละ โรงเรียนที่สองที่เรามัดจำเขาไว้อ่ะ คือตอนนี้น้องอดินก็ต้องอ่าเรียนเตรียมอนุบาลนะทุกคนก็จะเป็นเตรียมอนุบาลยังไม่ได้มีชุดยูนิฟอร์ม เพราะว่าถ้าเป็นอนุบาลก็คือต้องเราต้องจ่ายค่าชุดยูนิฟอร์มเขาด้วย ถ้าเป็นเตรียมอนุบาลก็จะใส่ชุดธรรมดา เราก็จะมีแบบ มาส่งมาเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้ามันก็จะเข้าตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงถึงเที่ยงนะทุกคนเขาก็จะให้อยู่ประมาณนี้ก็จะมีกิจกรรมเล่นปั่นปั้นดินน้ำมงน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยคุณครูก็จะพาร้องเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบนี้ก็เสริมทักษะ กับเขาเรียกอะไรทักษะผูกมิตรกับคนอยู่อยู่ร่วมกับคนอื่นอะไรประมาณนี้เราก็เสริมพัฒนาการให้ลูกก่อนนะทุกคนการเตรียมอนุบาลเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะเบลยังชอบไปเล่นกับเพื่อนเลยคือหน้าโรงเรียนน่ะเขาก็จะล็อกสองชั้นแบบแน่นหนาเลยนะทุกคนชั้นแรกก็คือมีประตูหรือชั้นที่สองก็คือเขาจะไม่เปิดให้ใครง่ายๆนะนี่แหละเขาก็จะมีกุญแจล็อกแบบแน่นหนาเลยคือไม่เปิดให้ใครแล้วต้องดูก่อนว่าใครมารับอะไรเงี้ยวันนี้ใครมาส่งวันนี้ใครมารับของเบลเงี้ยก็จะเป็นพ่อบ้านเป็นหลักพ่อบ้านก็จะไปทำงานพ่อบ้านทำงานก็ประมาณเก้าโมงแล้วทุกคน นางก็จะไปเปิดร้านประมาณเก้าโมงนางก็จะออกมาส่งลูกก่อนแล้วก็มาส่งลูกให้เรียบร้อยนางก็จะแวะไปส่งเบลขากลับเนี่ยก็คือวันนี้ก็คือเบลแค่อยากมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูแค่นั้นเบลก็เลยมาแล้วพ่อบ้านนางก็จะแวะมาส่งเบลที่บ้านแล้วก็ค่อยค่อยไปทำงานเนาะคือเราก็อยู่ที่หน้าห้องเรียนเราเข้าไปไม่ได้นะทุกคนก็จะมีแค่เด็กๆที่เข้าไปได้แค่นั้นเราก็จะยืนได้อยู่แค่ข้างนอกก็มีผู้ปกครองหลายคนมากมายที่มาส่งลูกมาเรียนเหมือนกันทุกคนเห็นเด็กๆที่ใส่ชุดยูนิฟอร์มไหมนี่นี่เด็กผู้หญิงคนนี้นี่ก็คือเข้าอนุบาลแล้วนะชุดยูนิฟอร์มก็จะเป็นอย่างนี้เป็นกระโปรงลายสก๊อตเสื้อเหมือนเหมือนชุดนักเรียนเด็กเกาหลีอ่ะทุกคนอุ้ยน่ารักเบลว่าอุ้ยนี่นี่เบลเลือกโรงเรียนไม่ผิดเลยเบลว่าชุดก็น่ารักแล้วคุณครูก็อัธยาศัยดีนะเวลาที่เรามาหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็แบบพูดดีนะทุกคนเขาแบบเออ say hello นู่นนี่นั่นพูดดีแล้วก่อนที่จะเข้าไปใช่ไหมก็คือเราเขาก็จะวัดอ่าไอ้นี่ด้วยเขาจะวัดอุณหภูมิร่างกายว่าเรามีคงมีไข้หรือเปล่าตรวจอะไรอย่างนี้ก่อนเนาะก็คือแบบเออ safe ไว้ดีมากทุกคนส่งน้องอดินเรียบร้อยนะทุกคนก็คือน้องอนาก็เริ่มหงอยนิดนึงก็ซบอกพ่อไปแล้วหนึ่งกลุ่มทุกคนน้องพี่อดินก็เข้าไปโรงเรียนน้องก็จะแบบเงาเงา วันแรกที่น้องอดินไม่อยู่อันนาก็คือถามหาอดินบ่อยมากทุกคนพ่อบ้านนะพามาซื้อไก่ที่ตลาดที่เบลเคยมานี่แหละพ่อบ้านแวะพามาซื้อไก่ ไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือยังเพราะว่ามันเช้าเกินไปพ่อบ้านบอกว่าเขายังไม่เปิดหรอกมันเช้าเกินนางบอกนางรู้เพราะนางก็ทำแบบเปิดเพื่อเกี่ยวกับร้านค้าเหมือนกันส่วนมากก็จะไม่ค่อยเปิดเร็วพวกร้านขายกงขายไก่เนาะเบลก็เลยว่าเดี๋ยวเข้าไปดูในตลาดว่ามันมีผักอะไรขายบ้างน้องเบลก็อยากได้ผักมาแบบมาทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวด้วยอยากได้ผักสลัดอะไรประมาณนี้ อยากได้ปีกไก่อยากได้หลายอย่างมากทุกคนถ้าได้มาแล้วก็คือมันหยุดไม่ได้ เราก็ต้องมาดูเองเบลก็ได้เข้ามาในตลาดนะทุกคนร้านไก่ก็ไม่เปิดจริง ๆ เราก็เลยได้ไปซื้อผักสลัดทุกคนเนี่ยที่เขากำให้ใส่ถุงให้เนี่ยทุกคนสามสิบสี่บาทนะจ๊ะผักสลัดแล้วก็มีขึ้นช่ายต้นใหญ่ๆเนี่ยนะทุกคนเอาไปทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเอาไปใส่ยำมันจะรสชาติคล้ายๆแบบเอ่อขึ้นช่ายเลย แต่ว่าขึ้นช่ายบ้านเรามันต้นเล็กไงแต่ที่นี่มันก็จะเป็นเขาเรียกภาษาอังกฤษอะไรสักอย่างนี่แต่มันที่เขาเอาไปคั้นกินน้ำมันอ่ะทุกคนมันมันลดน้ำหนักดีด้วยนะไอ้ก้านคั้นกินน้ำมันอ่ะก็คือมันแบบทำให้เราอิ่มมากพ่อบ้านก็เลยพาแวะมาที่เอ่อมันจะเป็นซุปเปอร์นะทุกคนก็ได้มาปีกไก่หนึ่งแพ็คแล้วเบลก็แวะมาซื้ออ่าชีสที่เอาไปทำพิซซ่าด้วยอยากทำพิซซ่าให้ลูกกินเพราะวันหยุดอะไรประมาณนี้ก็อยากทำพิซซ่าให้ลูกกินแล้วก็เลยมาซื้ออ่าชีสด้วย กลับมาถึงบ้านนะทุกคนส่งน้องอดินเสร็จเบลก็มาหมักไก่อะไรเรียบร้อยให้รอน้องอดินกลับมาเนาะพ่อบ้านก็จะเข้ามาทานอาหารเที่ยงด้วยนะถ้าช่วงนี้ก็นางก็จะเข้ามาทานอาหารเที่ยงด้วยบ่อย เพราะว่าช่วงนี้น้องอดินก็ไปโรงเรียนใช่ไหมทุกคนนางก็จะแบ่งเวลามาให้ลูกสักชั่วโมง ก็คือตอนเที่ยงเวลาลูกเลิกเรียนก็คือต้องไปรับลูก คือต้องจัดการแบบนี้เพราะว่าเบลเองก็ไปไหนมาไหนก็ต้องไปกับน้องอนาจะหรือว่าถ้าวันไหนพ่อบ้านยุ่งมากๆเบลต้องได้ไปเองเบลต้องได้แบบนั่งแท็กซี่ไปเองนะทุกคน แต่ว่าพ่อบ้านนางก็จะพยายามแบบว่าให้ตัวเองว่างที่สุดเพราะว่าจะไปรับลูกเพราะเราคุยกันเรียบร้อยว่าถ้าไปเรื่องไปรับเนี่ยพ่อบ้านนางจะไปเองนางจะไปเองเพราะว่าเราไม่ให้เราไปหรอกเราไม่ใช่คนพื้นที่นะเพราะว่านางเป็นคนขี้กลัวงั้นแหละยิ่งเบลได้มาเจอไอ้คนโรคจิตที่มาแอบดูเบลในห้องน้ำเพราะว่ายิ่งแบบว่าไม่ได้เลย จะไปไหนก็ต้องไปด้วยกันนางก็บอกงี้ ถ้าไปเรื่องรับลูกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนางไปรับเองแป๊บเดียวไม่มากินข้าวเสร็จแล้วนางเดี๋ยวก็จะออกไปทำงานต่อนางไม่ได้มีปัญหานางบอกงี้เลยนะทุกคนเบลก็หมักไก่อะไรเรียบร้อยนั้นทุกคนพอใกล้ถึงเวลาเนาะเบลก็รีบลงมืออทอดไก่แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวเบลแช่ข้าวเหนียวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะ คือนึกอยากกินใช่ไหมเบลก็เลยแบบตื่นขึ้นมาตอนประมาณเที่ยงคืนเบลก็เลยบอกเออเอาข้าวเหนียวที่ออกมาจากตู้เย็นอะข้าวสารนั่นแหละทุกคนเอามาแช่น้ำพอแช่น้ำไว้นานๆนะทุกคนแช่ไว้ข้ามคืน รู้สึกว่าการแช่ข้าวไว้ข้ามคืนข้าวเอ่อเม็ดใหญ่ๆป้อมๆเนี่ยที่ซื้อที่อิหร่าน รู้สึกว่า แช่ไว้ข้ามคืนเนี่ยมันหุงแล้วมันเอาเราเอาเวลาเอาไปนึ่งอ่ะทุกคนมันนิ่มเร็วกว่าเราไปแช่น้ำร้อนอีกนะเบลรู้สึกว่าแบบนี้มันดีกว่าถ้าเอาไปแช่ข้ามคืนเบลเบลแช่แบบตั้งแต่เที่ยงคืนจนแบบประมาณสิบเอ็ดโมงเบลถึงมานึ่งนะมันแล้วมันนิ่มเร็วแล้วมันได้กินเร็วมากแล้วข้าวมันก็ไม่ค่อยติดมือด้วยเออมันเลิศดีนะดีกว่าเอาเราเอาไปอ่าแช่น้ำร้อนสักชั่วโมงเนี้ยแบบแบบนั้นมันแข็งกว่าจะได้กินทุกคนเบลก็ทอดไก่อะไรเรียบร้อยนะการหมักไก่ของเบลก็คือเบลใส่แค่น้ำปลาแล้วก็พริกไทยแล้วก็ผงรสดีไก่เนี่ยเบลก็หมักประมาณสามสิบนาทีแล้วก็เอาไปทอดเนาะ พ่อบ้านกับน้องอดินก็กลับมาแล้วเบลก็ลงมือตำส้มตำเลยค่ะครกเราก็คือครกที่แม่ย่าให้มานะทุกคนเป็นครกที่เป็นเอ่อมรดกตกทอดแม่ย่าบอกว่าครกใบเนี้ยอยู่มาแล้วหลายแบบหลายคนก็คือตั้งแต่คุณยายคุณแม่ของยายทวดใช่ไหมแล้วก็มียายทวดเป็นคุณแม่ของแม่ย่าแล้วก็มีแม่ย่าแม่ย่าก็ประมาณสามคนแล้วเนาะก็ตกมาที่เบลเบลเป็นคนที่สี่นะทุกคนตอนแรกว่าจะให้มันมีสองอันนะทุกคนอีกอันนึงมันจะเป็นสีออกอ่าดำๆสักหน่อยแต่ว่ามันสีทองเหมือนกันมันจะใหญ่กว่านิดนึงเบลก็แบ่งกับพี่สาวพี่สาวพ่อบ้านนะพี่สาวก็เอาไปอันนึงแล้วก็เบลก็เลยเอาอันนี้มาเบลก็ว่าเบลเอาอันเล็กดีกว่ามันสีทองทองมันน่ารักดีเบลก็เลยว่าแต่มันเป็นครกเอ่อเหล็กนะทุกคนมันทำมาจากเหล็กแต่มันอยู่นานมากแล้วเขาเคลือบทองมันล้างยังไงสีทองทองนั้นก็ไม่หลุดเลยทุกคนมันน่าจะมีส่วนผสมของทองด้วยแหละเบลว่าเบลก็ไม่รู้เรื่องนี้เนาะว่ามันยังไงแต่แม่ย่าบอกว่ามันอยู่มาหลายมันอยู่มาหลายคนแล้วครกใบนี้ก็คือเป็นมรดกตกทอดของแม่ย่าที่แม่ย่าให้เบลมาเนาะ คือเบลอะอยากกินส้มตำตั้งแต่อยู่บ้านแม่ย่าก็คือแม่ย่าแกไม่รู้ว่าการตำส้มตำต้องเอาครกอะไรอันนี้คือเขาเอาไว้ตำถั่วใช่ไหมคนอิหร่านน่ะแล้วเบลก็อยากกินส้มตำคราวนั้นเบลก็แค่เอาขยำมือที่เบลเล่าให้ฟังว่าเบลเอาแตงกวามาสับใส่พริกป่นอะไรเงี้ยเบลก็ไม่กล้าทำอะไรมากเพราะว่ามันอยู่บ้านแม่ย่าอย่างเงี้ยเบลก็ไม่กล้าถามแกมากไม่ได้แบบไม่อยากไปเรื่องมากกลัวว่าเขาจะรำคาญเรากลัวว่าเขาจะไม่รักเราอะไรประมาณนี้เบลก็ไม่ค่อยแบบงี่เง่ากับใครเบลก็อยู่เฉยๆกินก็กินไม่กินก็แล้วไปเราก็คิดแบบนี้แล้วคราวนี้ วันหนึ่งเราอะแต่งงานกับพ่อบ้านใช่ไหมแล้วเราก็ต้องไปฮันนีมูนอย่างเงี้ยเบลจะไปผูกแขนกลับบ้านไปผูกแขนพาพ่อบ้านไปผูกแขนแบบเออแบบเราแต่งงานที่ไทยด้วยผูกข้อไม้ข้อมืออะไรอย่างเงี้ยยกขันห้าขอขมายายเบลเบลก็พาพ่อบ้านไปเบลพาพี่สาวกับสามีเขาไปด้วยแล้วเราไปเที่ยวภูเก็ตกันก่อนแล้วเบลอยากกินส้มตำเบลก็เลยชวนเบลก็ไปกับพี่สาวตลอดพี่สาวก็บอกว่าอ่าอ่าอยากไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปด้วยกันเนาะพี่สาวก็ว่าอย่างนี้แล้วเบลก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเบลจะไปซื้อกับข้าวตรงนี้นะเบลอยากกินส้มตำมากแล้วพี่สาวก็ไปเห็นครกนี่แหละที่เขาอยู่ขายอยู่ตลาดบ้านซ่านนะทุกคน มันก็จะมีร้านส้มตำใช่ไหม แล้วมันมีครกใบใหญ่ๆ พี่สาวก็เลยบอกว่า เนี่ยที่บ้านแม่ก็มี แต่มันเป็น แต่มันไม่ได้เป็นครกแบบเป็นหลุมนะ มันจะเป็นแบบเอาไว้ตำถั่ว มันมี พี่สาวบอกว่ามีที่บ้านแม่ที่แม่บ้านแม่ก็มีแล้ว เบลก็ว่าเบลก็มองหาไม่มี เธอต้องถามแม่ ไม่งั้นหาไม่เจอ แม่เป็นคนเก็บของมิดมิดชิดมากแล้วบ้านต้องสวยงาม พี่สาวก็จะเล่าสาธยายฟัง พอกลับมาถึงอิหร่านเนาะเอ่อพี่สาวก็เลยไปบอกแม่ย่าว่าเบลนั้นอยากได้ครกแม่ย่าก็ไปยกมาจากห้องเก็บของเลยจ้า ทุกคนสองอันแกก็เลยบอกว่าเลือกเอาจะเอาอันไหน เบลก็เลยบอกว่าเอาดีงั้นเบลเอาสีทอง พี่สาวก็เลยบอกว่าเออนั้นฉันเอาอันนี้แต่ว่าเอาไว้บ้านแม่ย่านี่แหละทุกคน มันมีสองอันเลยนะ แต่ว่าเบลว่าเบลจะไปเปลี่ยนเอาอันใหญ่มาอยู่เบลตำส้มตำไม่อิ่มทุกคนมันเล็กเกิน แต่เอาอันใหญ่มามันตำอร่อยนะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนครกหินบ้านเราอะแต่มันหนักมันเป็นครกเหล็กนี่แหละ เสียงมันดังก้องแก้งแก้งเหมือนระฆังวัด แต่เนื้อฟังไปอีกบางทีเหมือนเหมือนกระดิ่งที่อยู่ห้อยคอวัว ทุกคนก้องแรงก้องแรงแต่ว่าตำส้มตำอร่อยมาก ทุกคน วันนี้ก็คือ enjoy กับอาหารมากๆ ทุกคนในบ้านก็คือชอบไก่ปีกไก่ทอดน้ำปลาสุดๆ กินกับข้าวเหนียวส้มตำล่าสุดผัวแขกก็เอาใจเมียใหญ่กินฮอดตำบักหุ่งจ้า <laughs> มึงมาหากูมึงบ่ซิมตำบักหุ่งมึงก็ให้มันรู้ไปมึงจะถือเคียนอีก <laughs> วันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ